จ้าสาวหมวยพาลุยจ้าสาวหมวยไปเก็บเห็ดผึ่งผามาแน่แล้วนะจ้าว่าจะบ่ทายแต่มาพอตรงนี้จ้าเห็นบ่จ้า ดอกงามๆท่านใดที่เขามาชมคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวหมวยพาลุยเนี่ยนะจ้า สาวหมวยสำรวจมาแล้วนะจ้าเห็นหลายดอกอยู่ จ้า งามเมื่อคืนนี่ฝนตกจ้า เห็ดเขาก็เลยงามมือเนี่ยคือฝน จะมาเห็นหลายดอกอยู่นะจ้า เขาดิ ย่างเก็บน้ำกันเนาะจ้า จะดอกงามด้วยจ้าถือฝนเมื่อคืนนี่ ปกติมันก็เกิดอยู่แล้วจ้า เพราะมันมีความชื้นนี่มันเกิดไปเรื่อยๆ งามทีได้จ้า บ่จ้า งาม งามนี่ สมบูรณ์ดี โอ้ ทางนี้จ้า มาหาน้ำกันจ้า ทำเห็นได้หลายดอกอยู่ดิ แต่ละดอกพอดีพอดี สมัยมาเก็บมื้อนั้นละเว้นไว้อีกมื้อนึงแล้วเนี่ยจ้ะ ประมาณนี้ ทางนี้จ้ะสมัยเห็นอีกอยู่ เห็นที่ทางไหนอะทำไม มาหาน้ำกันจ้า ลุ้นกันนะจ้า นี่จ้า นี่จ้า นี่ก็ดอกพอดีพอดี จ้า ดอกงามๆนี่พี่ดอก ก็ดอกพอดีเบิด ตรงนี้มันจะเป็นป่าทึบจ้ะ แดดบ่ค่อยส่อง ดินก็เลยยังซุ่มชื้นตลอด นี่จ้ะ สาวหมวยเห็นอยู่ทางนี้ โอ้ ดอกใหญ่ โอ้ อันนี้ก็มีด้วยจ้ะ จะเต็มตะกร้าน้อยจ้ะ นี่จ้ะ แป๊บเดียวจะเต็ม นี่จ้ะ ดอกนี่จ้ะ เป็นแปลน ดอกไง โอ้ ขาน่ะ งามคัก มันๆ จ้ะ มื้อนี้มัน โอ้ นี่จ้า นี่ นี่จ้า ก็สิติดต้นไม้ งาม งามทุกดอก ย่างวนหลายรอบพุ้นนะจ้า ค่อยเห็น ถ้าบ่เบิ่งดีๆ นี่เหลียวบ่เห็น จ้า ผลงานเฮา โอ้ เต็มกะต่าเลยจ้ามึง มื้อนี้สาวหมวยก็เฮ็ดงานอยู่เด้อจ้า แต่เห็นฝนตกก็เลยมาส่องเบิ่ง ก็บ่ผิดหวังอีหลีจ้า ได้เกินคาด ได้กะต่าน้อยหมานๆ อีกแล้วมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้สาวหมวยก็จะฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า